ว้าวพี่น้อง ว้าวนี่มันคือวิวข้างล่างนะคะ สุดๆ นี่นะคะ โอ้
สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่น England ค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมที่ Curbar Edge นะคะ อยู่ที่เมือง Derbyshire นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะย้อยกับน้องแอนดี้ก็ออกจากบ้านแต่เช้านะคะ ก็กะว่าไปถึงที่นั่นประมาณสัก9 โมงกว่าๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ก็ใช้เวลาขับรถประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จะถึงที่ Curbar Edge นะคะ
ทางอ่ะ โอ้ยเอ็นดู it's very curve ดูเขาก็เดินเที่ยวกันนะคะ ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ
ถ้าเดินจากที่จอดรถนะคะ ไปที่เนินเขานะคะที่ Curbar Edge นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เดินไปตามทางเท้านะคะ
พยาย No barbecue. Which way? This way?
Carry on straight up.
พี่น้อง ดูดิโขดหินน่ะสิย่างไหววะละเมื่อเนี้ย
We might get lost.
โอเค you walk up ahead. โอ้ยดอกเฮดดอก What is flower?
Right, Baslow Edge,
ฮะ heather.
Crowbar Edge.
โอ้พี่น้องดู Curbar Edge Baslow Edge เบิ่งวิวพี่น้อง
We can look at the rest another day.
สวยคักจ้ะ เบิ่งดอก ไปพญายาง เดินค่ะ ดู <laughs> นี่ยาง โอ้ยพญายคล้ายๆดอกบลูเบลแต่มันเป็นเดียวๆจ้ะดู สวยอ่ะ
ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเนี่ยนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิวสวยมากค่ะ
ฝั่งขวามือก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มทุ่งหญ้านะคะ แอนดรู Hello Good morning โอ้พญายแอนดี้ ตรงนี้จะเป็นโขดหินสวยพี่น้องเบิ้งดูค่ะ I take for you careful. ว้าวพี่น้อง ว้าวนี่มันคือวิวข้างล่างนะคะ สุดๆ นี่นะคะ โอ้เบิ้ง อันนี้เป็นโขดหินข้างบนนะคะ แล้วก็เนี่ยพี่น้อง มองลงไปด้านล่างก็จะเป็นบ้านเรือนผู้คนนะคะ สวยมากเลยอะ
ให้ดูความสวยงามและความ ยิ่งใหญ่อลังการของโขดหินนะคะ จุดเด่นของโขดหินแต่ละก้อนนะคะ พี่น้องสวยค่ะ
สวยอะไรอย่างนี้
ที่เมือง Derbyshire นี่นะคะ
ไปต่อมา
ก็จะมีแหล่งที่เที่ยวที่สวยงามหลายที่มากเลยนะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวชมกันนะคะ
บาสโลเอช
บาสโลเอชก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของ Curbar Edge นะคะ
เดี๋ยวขากลับ
ก็จะมีความสวยงาม ไม่แพ้กันเลยนะคะ
บ้านเรือน
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 นนะคะ ทยอยออกจากบ้านแต่เช้านะคะ ก็จะอากาศดีแล้วก็ไม่ร้อนมากด้วยนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็คือจะมีโขดหิน ปูนที่สวยงามนะคะ โดดเด่นมากค่ะ แล้วก็ดอกไม้ป่านะคะ หลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีจุดเซลฟี่นะคะ มากมายเลยค่ะ สวย ทุกมุมเลยนะคะ
ลมวือวืออยู่จ้าเบิ้ง โขดหินเนาะเนี่ยจ้ะ พาพี่น้องมาชมเบิงบ้านเรือนผู้คนทางใต้สวยสะอาดค่ะ สวยงามเลยอ่ะไปย่างต่อ เดินขึ้นต่อค่ะลุงแอนดี้โอเคมีคนอยู่ข้างบนนะคะเบิ้งไปเหรอ <laughs> โอ้ ลงมาได้แล้ว หลบแดด เนี่ยพี่น้องความสวยนะคะ ความสวยแย่แย่ you can come here and do โอ้ โอ้แอนดู โอ้ hard work เฮ้ย
บนเนินเขานี้นะคะ ก็จะมีดอกเฮดเดอร์ตลอดทั้งเนินเขาเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะพี่น้อง
มีไอซูมนะคะ เห็ดอย่างน้อยเนาะ ไปต่อค่ะ แอนดู ไม่นานอ่ะ เดินต่อจ้า ดู ไปต่อพี่น้องนู่นตรงที่เขาเดินกันต่อนะคะ เอ็นดู ไปกันต่อเลย เอาเป็นไง I like very much. I like this flower very much. พี่น้อง เดินขึ้นสบายมากเลยนะคะพี่น้องไม่ได้ชันเลยจ้ะ ไม่ได้ชันนะคะเดินแบบง่ายๆนะคะ คนแก่ก็เดินขึ้นได้นะคะมาเที่ยว นี่นะคะ Yeah, selfie Andrew. โอเค อุ้ยตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ พี่น้อง โอ้ it's long way, long way down here. นู่นนะคะมันจะยาวไปถึงนู่นเลยนะพี่น้อง ว่ามัน หน่อยๆด้วยเนี่ย เฮ้ย ลมวอยๆเลยนะคะ อากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย มีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ หวังว่า สวยอ่ะ โอ้ยมันสวยพี่น้อง สีม่วงนะคะ ไอติ้งเลย ก็จะเป็นวิวสวยๆอย่างนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ พี่อ้อยก็หวังว่ามันจะ มีขี้หมาดอก บ่มีดอกขี้หมา สวยอ่ะ very beautiful สวยมาก โอ้ยนี่เอา
I can climb it. I can climb up.
แอนดรู อากาศดีมาก โอ้มองไปด้านหลังอ่ะ ดูตรงนี้ โอ้โขดหินนี่ ใหญ่ดี โอ้ beautiful beautiful more here Andrew. Oh, I like the step. โอ้ยเย็นเย็นเย็น เอ้ย I think more 2 kilo not 3 mile. ตรงนี้ก็เป็นหน้าผานะคะ พี่น้อง หน้าผา หน้าผาตรงนี้นะคะ บรรยากาศบ้านเรือนผู้คนอยู่นี่ค่ะตรง ย่างต่อค่ะ เว้าดังบ่ได้ อย่าลมพัดตก นี่เธอสิย่างคุณน่ะ โอ้พี่น้อง ไปไปแอนดรู โอ้ตรงนี้สวยมากเลย โอ้แอนดรู คุณได้เพิ่น ขอบอกเลยนะคะว่าความสวยงามนะคะ ของจริงนะคะ สวยมากกว่าในวิดีโอหลายหลายสิบเท่าเลยนะคะพี่น้อง Yeah, this rock is very nice หินก้อนนี้สวยมากเลยพี่น้องรู้เป็นชั้นๆเลยค่ะ โอ้ ชั้นๆ สวยอะ <laughs> ย่ออยู่ข้างบน ไอวิน ย่ออยู่ข้างบนแต่ไอ้นี่อยู่ข้างล่างเด้อ No, you long way, go this way. เบิ่งพยานดีได้ดู <laughs> โอ้ ลงทุนนอนเลยนะพยาย แอนดรู โอ้สวยมากเลยตรงนี้นะเออแอนดรู โอ้ มันเสร็จอะ เนาะ ตามทางเดินก็จะมีเฟิร์นเนาะ นี่ค่ะต้นเฟิร์นเกิดเอง เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เสียดายมันบ่มีเห็ดอะ เออ เอา โอ้เย็นค่ะ ฮะ โอ้หินก้อนนี้มีหลุมด้วยพี่น้อง โอ้เดินอีกพี่น้องดู นู้นมันคือมีโขดหินหลายแท้ โอ้เฮียนั่นเด้อโอ้
Yeah.
มันไม่ได้สูงง่ายๆเด้อพี่น้องพูนยาวลงไปพุ่นจ้ะดู นู่นที่เขาเดินอยู่น่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนินเขา สวย แล้วข้างล่างก็จะมีทางลง โอ้ Beautiful rock. Another village I think or another town that you see ที่มองเห็นน่าจะเป็นอีก หมู่บ้านหนึ่งหรือเมืองหนึ่งไม่รู้นะคะ ไปไกลๆนู่น ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะภูมิประเทศ ทางนี้ก็จะเป็นเนินเขา สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะต้องเดินกลับไปทางเดิมนะคะ ก็เดินกัน ดิโก้
สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอิงแลนด์นะคะ ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ มีโอกาสแล้วก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ